สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำกระเป๋านะคะที่ใช้เองแล้วก็จะปล่อยขายนะคะ ก็จริงๆแล้วเพิ่งใช้ไม่กี่ครั้งนะคะ ส่วนใหญ่ก็สภาพใหม่เลย ก็เดี๋ยวจะทยอยลงนะคะ จะบอกว่าเป็นมือสองก็ประมาณนั้นนะ แต่มันเป็นมือสองที่แบบว่าใช้เองแล้วก็ใช้ไม่กี่ครั้งแล้วอิ่มจะเป็นคนใช้แล้วใช้ของไม่ค่อยจะใช้แบบสมบุกสมบันนะคะ ใช้ใช้แล้วดูแลรักษานะอ่ะ อันนี้ก็เป็นใบ ใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นของซื้อที่ช็อป Jelly Bunny นะคะ เพิ่งซื้อเขาก็จะมีถุงของเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพ แล้วมันก็จะมีรูปตอนท้ายนะคะ ที่อิ่มจะถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็จะมีภาพที่ตัวเองหิ้วเองด้วยนะ หิ้วเองแล้วก็ให้ดูว่าลักษณะความยาวแล้วเวลาใส่กับชุดแบบไหนที่จะเข้ากันนะคะ ก็จะเป็นฟรุ้งฟริ้งนะคะ เมทัลลิกนะคะ จะเป็นแบบเงินเงินแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชมพูเมทัลลิกนะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ดูสภาพกัน แล้วเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่ง ก็ตอนเอาลงขายก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไปด้วยลงขายไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวราคาก็คุยกันต่อรองได้นะคะ ของ Jelly Bunny นะคะ ในช็อป Jelly Bunny นะคะ วิธีเปิดก็อย่างนี้นะคะ กดแค่ด้านเดียวนะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะขึ้นทรงอย่างดีนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ สวยมากนะคะ ใบนี้คือสวยจริงค่ะ สวยจริงแล้วก็เหมาะกับใส่ใช้ได้หลายงานด้วย จริงๆแล้วนะคะ ในนี้เขาก็จะมีไอ้นี่ให้กันชื้นให้นะ อิ่มก็ยังใส่อยู่ แล้วก็มีโซ่เล็กเนี่ยนะคะ โซ่เล็กสำหรับเวลาเราคล้องแขนคล้องแขนนะคะนี่ ก็จะเป็นตัวแบรนด์ Jelly Bunny นะคะ กระต่ายนะคะ ของแท้นะคะ ของแท้ในช็อป Jelly Bunny เลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นลายนะคะ เป็นลายกระต่าย Jelly Bunny นะคะ เขาจะบุผ้าอย่างนี้มีความแข็งแรงมากนะคะ ช่องใส่ของมีช่องเดียว แล้วก็ตรงเนี้ยเสียบ เสียบบัตรนะคะ เสียบบัตรหรือเสียบอะไร แล้วก็จะมีสายยาวให้นะคะ สายยาวที่ก็ปรับให้สั้นก็ได้ สั้นประมาณว่า เอ่อ จะแบบเหมือนกับหิ้วก็ได้นะคะ เราปรับสายได้หรือว่าจะสะพายเป็น เอ่อ เป็นแบบสะพายเลยก็ได้ แต่เป็นคนชอบสะพายกระเป๋านะคะ ชอบกระเป๋าสะพาย ดังนั้นก็จะชอบแบบกระเป๋าที่ซื้อก็จะเห็นว่ามีแต่สายยาวนะ ก็นี่สภาพอย่างนี้เลยนะคะ สภาพก็คือใหม่ ใหม่พอๆกับมือหนึ่งเลยนะคะ ก็ใครอยากรู้ว่าราคาเขาเท่าไหร่ก็เข้าไปในช็อป Jelly Bunny เองนะคะ แล้วไปเช็คราคาเองก็ได้นะคะ ราคาที่ตั้งนี่ก็จะเป็นราคาที่ จริงๆก็ลดได้อีกนิดหน่อยนะ เพราะจริงๆราคาที่ตั้งนี่ก็ถือว่าถูกแล้วนะ เพราะว่าใช้ใช้แบบแค่ไม่กี่ครั้งแล้วก็สภาพยังดีนะคะ ก็ระหว่างรอลูกค้าซื้อก็จะใช้อีกนะ แต่ก็จะถนอมสภาพให้แล้วก็จะถ่ายสภาพก่อนส่งของให้ถ้าตกลงราคากันนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีความแข็งแรงอยู่นะคะ ก็จะลงอยู่หลายใบนะ จะลงอยู่หลายใบนะคะ ทยอยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ากระเป๋าอิ่มเยอะนะคะ แล้วก็อิ่มก็ อยากจะแบบบางทีเราก็จะได้หมุนไปซื้อใบใหม่นะคะ ใบใหม่ เช่นขายใบนี้แล้วก็ซื้อใบใหม่อะไรเงี้ย เออ จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์มากไง คือซื้อ คือใช้ ใช้แบบว่าอยากใช้ใบเนี้ย แล้วก็อยากใช้ใบอื่นก็ใช้วิธีขายเอานะคะ ไม่ต้องมาซื้ออะไรเพิ่มเติมอะไรงี้มากมาย อะไรเงี้ย เนี่ยนะคะ สภาพนี้เลย เขาก็จะมีตรากระต่ายของ Jelly Bunny อยู่นะคะนี่ พร้อมถุงนะคะ นี่เป็นโซ่นะคะสำหรับคล้องแขน คล้องด้านไหนก็ได้นะคะนี่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ